ใส่น้ำหน่อยแล้วก็แช่เลยอย่างเงี้ยนะครับ20 นาทีแล้วก็มาทำท่าพวกนี้ช่วยได้เยอะโอเคนะนี่คือท่าที่1นะครับควรจะต้องทำนะตัวตรงๆนะครับตัวตรงนะครับแล้วอุ้งมือนะครับชิดไปที่กำแพงเนาะตรงอุ้งมือฝ่ามือเนี่ยช่วงแรกๆจะทำเบาๆแต่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกดีก็โอเคทำเลยนะครับทีนี้แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเคยมีปัญหาแบบนี้บ้างไหมครับตื่นมาตอนกลางคืนต้องมาสะบัดแบบนี้เพราะว่ามันชาที่บริเวณมือบางทีปวดร่วมด้วยนะมีอาการแบบนี้กันบ้างไหมครับใครที่มีอาการนี้นะกด1ให้หน่อยครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการจัดการกับอาการนี้แบบง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านครับ อาการพวกนี้นะครับโรคที่มักเจอได้บ่อยที่มีอาการปวดและชาตอนกลางคืนจะต้องมาสะบัดมือเนี่ยเราเรียกว่าโรคพังผืดรัดเส้นประสาทครับโรคนี้เราตรวจได้ง่ายๆด้วยตัวเองแบบนี้นะครับวิธีการนะเป็นอย่างนี้ครับให้ลองทำอย่างนี้นะยืนตัวตรงๆนะเอาหลังมือชนกันแบบนี้ค้างไว้ประมาณสัก1นาทีนะครับแล้วอาการชาที่มันเกิดขึ้นตอนกลางคืนน่ะมันจะเห็นชัดขึ้น นะครับนี่คือโรคพังผืดรัดเส้นประสาทครับโรคพังผืดรัดเส้นประสาทเนี่ยมันเกิดจากการที่มันมีพังผืดเกิดขึ้นที่บริเวณข้อมือครับแล้วมันจะหนีบเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงที่บริเวณฝ่ามือนะแล้วบริเวณฝ่ามือเนี่ยมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อหรือว่าการรับความรู้สึกมันไม่ดีพอมันไม่ดีมันก็จะเกิดอาการชาแล้วถ้าหนักเข้าเนี่ยก็จะถึงขั้นกล้ามเนื้อลีบได้เลยนะครับดังนั้นก็จะเห็นว่าถ้าใครที่เป็นมากๆๆๆสุดท้ายต้องไปผ่าตัดแต่ถ้าใครที่รู้ตัวจากการตรวจแบบเมื่อกี้แล้วเนี่ยเราสามารถมาบริหารแบบที่ผมจะสอนตามนี้ได้เลยนะแบบนี้ครับท่าที่1ในการบริหารเนาะลืมบอกเวลาเราเป็นนะอย่างแรกที่เราควรจะต้องทำเลยก็คืออย่าให้มือเราหักอย่างนี้นะครับหลายหลายคนเลยนะก็จะมาจากการที่เราไปใช้งานในลักษณะนี้ครับเช่นอาจจะไปใช้ข้อมือบ่อยๆหรือว่าไปอยู่ในท่านี้เป็นเวลานานขับมอเตอร์ไซค์หรือเจาะหรือว่าใช้ข้อมือซ้ำๆๆๆเกิดการบาดเจ็บซ้ำๆนะครับอันที่2มักจะเจอในคนที่น้ำหนักตัวเยอะครับถ้าน้ำหนักตัวเยอะนี่ข้อมือใหญ่โอกาสที่จะบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือจะสูงกว่าแล้วก็จะทำให้พังผืดมันเกิดขึ้นได้อีกอันนึงก็กลุ่มคนที่เป็นไทรอยด์ครับเขามักจะเจอกลุ่มนี้ได้เยอะโอเคไหมประมาณนี้นะแล้วถ้าใครมีปัญหาพวกนี้ก็มาทำท่าพวกนี้ซะวิธีการท่าแรกนะครับให้เอามือนะตัวตรงๆแบบนี้ครับแล้วเหยียดมือไปในลักษณะนี้นะครับแล้วใช้มือข้างตรงข้ามนะครับจับที่นิ้วโป้งนะนิ้วโป้งของข้างที่มีอาการปวดแบบนี้นะครับแล้วดึงเข้ามาหาตัวแค่นี้นะครับมันจะตึงที่บริเวณเส้นประสาทนิ้วโป้งแบบนี้เลย ค้างไว้นับ1ถึง10ทำ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับทำเช้ากับเย็นหรือถ้าใครเป็นเยอะหน่อยทำเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ทำแบบนี้ทั้ง 2-3 วันอาการจะค่อยๆดีขึ้นนะครับโดยการพักการใช้งานร่วมกับการใช้พวก แช่น้ำอุ่นที่บริเวณข้อมือนะเช่น <coughs> อาจจะเอากระมังแช่น้ำ ใส่น้ำหน่อยแล้วก็แช่เลยอย่างเงี้ยนะครับ20 นาทีแล้วก็มาทำท่าพวกนี้ช่วยได้เยอะโอเคนะนี่คือท่าที่1นะครับควรจะต้องทำเป็นรูทีน stretching หรือว่าการยืดเส้นประสาทเลยโอเคไหม ตัวที่1นะครับทีนี้มาดูท่าที่2ท่านี้เราทำอยู่ประมาณสัก10ครั้งเราจะรู้สึกว่ามันตึงบริเวณนี้เนี่ยตรงนี้ตึงมากแล้วก็บริเวณนี้จะตึงมากนะครับแต่ท่าที่2เนี่ยจะยิ่งตึงมากขึ้นครับวิธีการนะให้เหยียดมือเหมือนเดิมเลยนะครับแบบเดิมเลยแบบนี้นะแล้วใช้มือนะจับที่บริเวณ4นิ้วนี้นะครับแล้วดึงเข้าหาตัวเองค้างไว้เลยนะครับมือ ข้อศอกข้อไหล่ตรงตลอดเลยนะครับไม่งอไม่อย่างนี้นะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าเราทำแบบนี้คือมันไม่ตึงแล้วนะดังนั้นเราจะไม่ได้ยืดเลยดังนั้นเหยียดให้สุดมือเลยนะครับเราใช้มือนะจับเข้ามา หลักการหรือว่า concept มันก็คือตัวตรงแล้วก็เหยียดให้มากที่สุด ตรงแม้กระทั่งคอเนี่ยก็มีผลกับเส้นประสาทด้วยเพราะว่าเส้นประสาทมันจะมาจากคอแล้วก็ไปที่แขนนะครับแต่เราจะเน้นตรงนี้แหละแต่เราต้องทำให้เส้นประสาทมันตึงเพื่อจะทำให้เส้นประสาทมันลีบเล็กลงเท่านั้นเอง โอเคไหมประมาณนี้นะครับค้างไว้นับ1ถึง10ทำ3ถึง5เซตเนาะถ้าใครทำได้นานกว่านั้นก็ดีนะครับเป็น10เลยแล้วก็ทำเช้ากับเย็นแต่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บมันชามากขึ้นเราก็ไม่ต้องทำหนักมากมันจะเจ็บมากแต่เดี๋ยวจะระบมนะครับประมาณนี้นะโอเคไหมท่าที่3มาดูกันนะครับท่าที่3เราจะใช้กำแพงหน่อยเป็นตัวช่วยเพราะจะทำให้มันตึงมากขึ้นแล้วก็ดีอันนี้กำแพงนะครับวิธีการนะเหยียดแขนข้างที่มีอาการออกไปในลักษณะนี้เลยคว่ำไปแบบนี้เลยแล้วก็ประกบลงไปนิ้วชี้นิ้วกลางนะชี้ลงพื้นแบบนี้ นะตัวตรงๆนะครับตัวตรงนะครับแล้วอุ้งมือนะครับชิดไปที่กำแพงเนาะตรงอุ้งมือฝ่ามือเนี่ยนะ ชิดไปกำแพงแบบนี้ นะครับแล้วก็บิดตัวไปข้างหน้าในลักษณะนี้ บิดตัวออกไปอย่างนี้นะครับเดินไปข้างหน้านิดนึงแล้วบิดอย่างนี้เสร็จแล้วอีกข้างนึงไม่ต้องทิ้งไว้เฉยๆครับเหยียดไปเลย แบบนี้เหมือนกันนะครับ หักข้อมือลงนิดหน่อยแล้วก็บิดไปข้างหลังนะตัวเราจะบิดไปข้างหน้าแบบนี้อันนี้จะตึงมากแล้วค้างไว้ก่อน นับ1ถึง10อย่างนี้ได้นะครับตัวที่1อันนี้คือเราจะเพิ่มแรงตึง นับ1ถึง10 10 ครั้งเป็น1เซตแค่นั้นเองแล้วก็พัก เท่านี้แล้วก็ทำต่อเซตที่2ปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะตึงล้าวไปถึงมืออีกข้างหนึ่งเลยนะครับข้างนั้นไม่นะข้างนั้นก็ตึงข้างนี้ก็ตึงด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มให้มันตึงมากขึ้นถ้ารู้สึกว่ามันตึงไม่พอหรือว่าอาการชามันยังไม่มากแล้วคือหลักการน่ะจะทำให้มันชาและปวดนิดๆเท่าที่เราทนได้แต่ถ้าใครที่มันปวดมากยังไม่ต้องทนนะมันจะทำให้ระบมแต่ว่าถ้าทำไปแล้วสักวัน2วัน3วันเริ่มทนได้ค่อยทำหนักขึ้นเนาะช่วงแรกๆจะทำเบาๆแต่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกดีก็โอเคทำเลยนะครับทีนี้แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตึงปุ๊บอยู่ในท่านี้เราจะเพิ่มความยากโดยการหักศีรษะเอียงศีรษะไม่ใช่หักศีรษะเอียงคอนะเอียงคอหนีข้างที่เรามีอาการแบบนี้ครับหูจะล้าวผมรู้สึกล้าวไปที่ไหล่ล้าวไปที่แขนแบบนี้เลยนะคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจริงๆถึงไม่มือชาก็สามารถทำท่าพวกนี้แล้วทำให้อาการปวดบ่าปวดสะบักดีขึ้นได้ด้วยนะเป็น trick นะแบบนี้นะครับเอียงคอด้านตรงข้ามทีนี้ถ้ามันตึงมากไปเราก็เอียงกลับไปหาสลับไปสลับมาแบบนี้ครับ นับ1 2 3 4 5สลับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แบบนี้ ไปเรื่อยๆก็จะทำให้ อาการชามันดีขึ้นเราหลังทำต้องเช็คด้วยนะไม่ใช่ทำเสร็จโอ้เจ็บจะตายแล้วอย่างเงี้ยไม่เอาถ้าทำเสร็จมันจะต้องรู้สึกดีและเบาโอเคไหมประมาณนี้ครับแล้วเราลองทำดูสัก2สัปดาห์นะเราพักการใช้งานประคบน้ำอุ่นเนาะแช่น้ำอุ่นก็ได้แล้วก็บริหารนะครับรวมกับการยืดเส้นประสาทแบบเมื่อกี้จะทำให้อาการดีขึ้นถ้าอาการเริ่มดีแล้วสุดท้ายแนะนำว่าจะต้องไปออกกำลังกายข้อมือให้มันแข็งแรงครับแล้วก็ต้องอยู่ในท่าทางที่เหมาะสมก็จะลดปัญหาเรื่องของพังผืดและเส้นประสาทพวกนี้ได้ดีมาก ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ใน Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่นะครับบัณฑิตกายภาพนะแล้วก็ LINE ของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic นะมีแอดมินคอยตอบคำถามช่วยได้นะในกรณีที่มีอาการแบบนี้จริงๆเราทำคลิปสอนเยอะมากใครที่อยากได้คลิปวิธีการออกกำลังกายก็สามารถขอได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากให้เราสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยส่วนใครที่รักษาไม่ได้ทำเองแล้วรู้สึกตึงเจ็บยังกลัวมันจะไม่ถูกทำกลัวมันผิดหรืออาจจะไม่ได้เป็นผังผืดและเส้นประสาทอาจจะมีโรคอื่นเช่นกระดูกคอเสื่อมพวกนี้ก็สามารถรักษาที่คลินิกเราได้นะครับโทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 ครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.